มาเผาขยะอีกแล้วพี่น้อง จักแม่นอีหยังระเบิดตุ่มโลดพี่น้อง ข่อยละย้าน พากันแล่นหนีว่าซั่นนี่ กับหมาน้อย ไคแต่บ่อยู่ใกล้ อยู่ใกล้นิดเดียวนั่นล่ะ อันอยู่เลาะสวนไม้นั่นเนาะ แล้วว่าระเบิดตูมโลด จักแม่นอีหยังพี่น้อง อันขยะอีหยัง บ่ขยะธรรมดานี่เด้ มันเป็นขยะไอ้ในครัวเรือนข่อยเอามาเผา บัดนี้อัน มันเป็นของถังขยะในห้องไอ้ไอ้ไอ้พ่อใหญ่นำหั่นนะ ข่อยก็เลยโทรไปถามว่าจะเอาหยังใส่ มันคือระเบิดตุ่มโลดว่าซั่น เกี่ยมันตายตัวเนี่ย มันระเบิดดังก็สุรอบเด้ อันนี้จังว่าก่อนข่อยเผาทุกครั้งข่อยนี่เป็นคนรอบคอบเด้พี่น้อง ข่อยต้องเช็คก่อนทุกอย่าง แต่ว่ารอบนี้นั่นบ่ สงสัยลาวเอามากองไว้ก่อนข่อยสิเผาอันอันอันอย่างอื่น มันมีอย่างอื่นนำหั่นนะ ก่อนหน้านี้นั่นอยู่หั่นน่ะ ข่อยว่าอยู่พ่อใหญ่นี่อย่ามาเฮ็ดนำข่อย ให้ข่อยเผาผู้เดียวหั่นนะ นั่น อันนี้น้อยพี่น้อย อันนี้น้อย มันดังแฮงกว่านี้วังใดหันปานว่า โอ้ข่อยละย้าน ย้านมันเกิดอีหยังขึ้นน่ะนะพี่น้อง หรือแม่นข่อยสิแล่นไปดับดอกหือพี่น้อง เอาน้ำไปสุมใส่บ่ คือเป็นตาย้านเด้อหือ อืม อย่ามาเกิดเหตุระทึกอยู่นี่เด้อ บ่มีผู้ใดอยู่เด้อ พ่อใหญ่บ่อยู่เด้อนี่ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน แจกจอดมันย้านพี่น้อง อันนั้นมันก็เป็นเศษไม้พี่น้อง เศษไม้ที่เฮาเอาออกจากไอ้รื้อบ้านน่ะนะพี่น้อง อันรื้อพื้นใหม่น่ะนะ รื้อพื้นในบ้านเฮารื้อออกเบิด แต่ว่าบ่แม่นพวกโฟมเด้ พวกโฟมข่อยเอาใส่ถุงไว้ ถ้าใส่ขยะใหญ่ส่งเขากองขยะใหญ่เขาพุ้น บ่เผาเด้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันคือเป็นตาย้าน อิหยังมาดังแฮงแท้ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำ สิบ่เฮ็ดดอกเด้อบัดนี้ ถ้าพ่อใหญ่บ่อยู่ข่อยย้านเด้อพี่น้อง อืม สิโทรหาไผล่ะ โทรหา <laughs> ใครแต่พ่อใหญ่เพิ่นรับสายว่าคั่นนี่ ปกติเพิ่นบ่รับสายเด้อพี่น้อง ส่งข้อความไปแล้วก็สิอ่านช่วงระเบรกหั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้เราอ่าน ข่อยย้านมันหยังเกิดขึ้น ข่อยก็สิ เอ้า บักหลาลูกข่อยแหม ข่อยย้านเด้เนาะพี่น้อง อืม เอ้า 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 มึงอย่าแล่นไปหันได้บักหำแหม แล่นไปใกล้กองไฟเด้อ เกือบ เกือบเกิดเหตุระทึกตัวนี้ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพิ่นอยากเข้าบ้าน เพิ่นย้าน เสียงระเบิดสองลูกแล้ว แต่ว่าอันนั้นมันอันน้อย มันข่อยอยากรู้ว่ามันหยังเป็นหลอดไฟติหือพี่น้อง หรือว่าไอ้พวกโรลออนบ่ ที่ว่าปีกายนี่พี่น้อง พอข่อยไล่ข่อยเขาไปกระเตือนภัยอย่างหนึ่งเด้อ ไอ้ข่อยว่าเป็นโรลออนแท้ ไอ้พวกไอ้เขาเรียกอะไรอะ ลูกกลิ้ง อันลูกกลิ้งหรือสเปรย์ที่ที่ว่าเราเราฉีดร่างกายเราน่ะพี่น้อง เผาไฟบ่ได้เด้อพี่น้อง เออบัดเทื่อเฮาแยกขยะก็แยกให้เขานำเด้อพี่น้อง อันตรายคัก เพราะว่าปีกายนี่พ่อข่อยตาบอดพี่น้องเออเพิ่นเพิ่นตามัวก็สิบอดแล้วมันเหลียวบ่เห็นข้างนึงเนาะ ระเบิดใส่แม่พี่น้องมันระเบิดเพิ่นไปสุมขยะอยู่อันอยู่หน้านะพี่น้อง บัดนี้หน้าเราไหม้เบิดหน้าไหม้เบิดใบหน้าเลยบัดนี้ก็ ตามองบ่เห็นเสียการมองเห็นข้างนึงอะพี่น้องตะลิโตนแล้ว อืม อันแบบว่าเก่าไอ้ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้ว่าอีหยังอันมันสิระบงระเบิดนั่นแหละเนาะ เขาก็ไปเผาธรรมดานะเผาแบบสุมอีหยังหันสินะพี่น้อง สุมขยะขยังจังธรรมดาล่ะ เออเป็นตาย้านจังว่าข่อยระวังเด้ข่อยย้านพ่อใหญ่เอาขยะมาใส่ นั่นแหละพอพอเหตุการณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นก็พอข่อยข่อยก็เลยแบบไอ้ ข่อยก็เลยจำเอาหนนะพี่น้องข่อยย้าน ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เฝ้าไฟก่อนลูกแม่ดูไฟก่อนนะ แม่ดูไฟก่อนเผื่อไฟเป็นอะไรแม่จะได้วิ่ง เอาน้ำไปดับทันไหม ไม่ร้องลูกไม่ร้อง แม่ขึ้นไปหาหนูไม่ได้แม่อยู่กับน้อง ไม่ร้องไม่ร้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่รอไฟก่อนลูกไฟไฟดับก่อน แม่รอไฟดีขึ้นก่อนเดี๋ยวแม่ค่อยไปแม่ไปยังไม่ได้ นั่นนั่นอิหยัง <laughs> ต้องเอาถังน้ำมันออกมาไกลๆพี่น้องย่านมันระเบิดใส่นะนี่ถังน้ำมันแดงๆเนี่ย แต่ว่าย่ามข่อยจุดไฟข่อยบ่ได้ใส่น้ำมันดอกถ้าว่ามันพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาน้ำมันลาดแบบลุกท่วมป่าโลดเด้แต่ย่านพ่อใหญ่นี่ก็เลย ข่อยบ่ใส่เด้พี่น้องข่อยใส่ทิชชู่ใหม่ดีดีดอกทิชชู่ธรรมดานี่ล่ะ เออทิชชู่ย่ามเฮาเช็ดมือเช็ดไม้นี่เฮาก็ถิ่มขยะเฮาก็มาเผาโอ้ลุกดีขึ้นอย่างนึงทิชชู่ บ่หาแต่ใส่น้ำหมอกน้ำมัน ไม่ร้องลูกไม่ร้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้แม่ไฟให้ไฟแม่จางก่อนเดี๋ยวแม่จะพาเข้าบ้าน แม่พูดเป็นอุทาหรณ์ให้ท่านผู้ชมฟังก่อน เผื่อใครลืม เหมือนเรา หรือใครที่ยังไม่รู้เป็นความรู้ใหม่ด้วย เนาะก็บอกต่อๆกันนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคอยระมัดระวังแต่ว่ารอบนี้ที่พ่อใหญ่เหลาของมาอันนี้คอยบอกแล้วแล้วเจ้าอย่าเอาของไปใส่อันกองขยะข่อยเด้อหม่องข่อยเผานั่นอย่าไปหาเฮ็ดน้ำข่อยข่อยสิเฮ็ดจัดการเองหนนะพี่น้องอืม บ่ได้เด้มันบ่แม่นเสียงดังชุดธรรมดาได้ดังตุ่มเลยเด้พี่น้อง แบบตุ่มแห้งอีหลีนี่แบบว่าคนอยู่ใกล้ชิดเขาเจ้าก็สิได้ยินอยู่ดอก ว่าอีหยังระเบิดน้อสิว่าอยู่เด้พี่น้อง อืมมันดังแห้งอีหลีเนาะข่อยจนแบบว่าแลนสั่นไปเบิดแลนมา หน้าบ้านไปแล้วก็หมาหน่อย หมาใหญ่แล่นขึ้นเฮียนที่มันย่านน่ะ ไม่ต้องเข้าไปรอแม่ก่อนลูกไม่ต้องเข้าไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ใจเย็นๆใจเย็นๆ มันก็เป็นควันดำอยู่บ่บ่ดำปานใด อืมเป็นตาย้านคักพะโล้พะงาน ถ้าว่าขวดไอ้พวกโคกพวกหยังมันก็บ่ระเบิดเด้เพราะว่าข่อยเผาตลอดเนาะพวกโคกน่ะ แบบว่าอันก็แยกถิ่มอยู่ดอกแต่ว่าบางครั้งน่ะเฮาเฮาอันเฮาก็เผารวมไปโลดน่ะนะเฮาก็ดึงออกมาทีหลังหั่นนะพี่น้อง มันบ่น่าสิระเบิดมันสิเป็นไอ้ โลอ่อนพ่อใหญ่ได้อยู่เดี๋ยวเพิ่นเอาวางในห้องน้ำอันขวดนั่นเบิดข่อยว่าแม่นคักๆละ ว่าเฒ่าห่านี่ แล้วก็แล้วก็อันเห็นนั่นล่ะว่าเบิ่งพ่อข่อยแล้วเพิ่นก็เลยจำเพิ่นก็ย้านคือกันเบิดรอบนี่เพิ่นว่าอุ้ยฉันไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้นว่าซั่น มันน่าสิเกิดเหตุการณ์เกิดก่อนนะอุ้ยหรืออีหยังวะ หรือว่าไม้ขีดไฟบ่ฮะ บ่น่าสิแม่นเอ้ย เดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวแม่ไปให้ไฟใกล้ดับเลยน่ะ หมาย่าน ก็ย่านเนาะ พ่อมาโอ้